มีอีกข่าวนึงค่ะ มีคนหาคู่ให้ให้ให้หมาแมวเหมือนกันค่ะ ในประเทศไทยค่ะ เขาคือหัวหน้าพรรคกล้า มาเปิดแคมเปญเหมือนกันนะคะ เพิ่งเพิ่งออกมาแสดงความเห็นไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ที่ให้คณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นั้น ทบทวนกฎควบคุมโทเค็นและก็คริปโต เพราะกลัวว่าจะกลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาบล็อกเชน หลังจากกลต.มีมติห้ามศูนย์ซื้อขายนำเหรียญ Utility Token พร้อมใช้ สี่ ประเภท ขึ้นกระดานซื้อขาย คือคุณกรณ์เนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ การที่กลต.จะมาควบคุมการซื้อขายเหรียญโทเค็นหรือคริปโตนะคะนะคะ คุณกรณ์บอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่าพออ่านดูแล้วก็รู้สึกประหลาดใจว่าทำไมกลต.ถึงมีแนวคิดปิดกั้นในเรื่องเหล่านี้ จึงได้พูดคุยกับทีมเทคในพรรคกล้า แล้วก็สอบถามความเห็นของพี่ๆน้องๆในวงการฟินเทค สรุปได้ว่าประกาศของกลต.นั้นมีความไม่ชัดเจน ปิดกั้นโอกาสของคนไทยในการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการสร้างนวัตกรรม ล่าสุดค่ะ คุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะ เป็นอดีตประธานสมาคมไทยฟินเทค แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคกล้า ก็เลยนำเทรนแล้วค่ะ คุณอาร์ต นำเทรนสุดล้ำด้วยการสร้างผลงานดิจิทัลขายออนไลน์
ครับ
ในรูปแบบของ NFT เออ ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย ก็คือเอาเนี่ยแหละ เอาภาพของน้องหมาน่ารักน่ารักเนี่ยนะ มาทำให้เป็นภาพ อย่างเงี้ยสวยๆแบบนี้ แล้วก็ขายใน NFT ค่ะ นะคะ โครงการนี้มีชื่อว่า Mission Possible ไม่ใช่ ไม่ใช่ possible ที่ไป ที่แปลว่าความเป็นไปได้นะ possible ค่ะ P A W Mission Possible P A W ที่แปลว่า อุ้ง อุ้งอุ้งเท้าเอออุ้งเท้านะคะ
อุ้งเท้า สุนัข
โดยจะทำขายรูป รูปภาพผลงาน ดิจิทัล NFT เป็นรูปน้องหมาพันธุ์ French Bulldog ยี่สิบ ตัว เป็นน้องหมาของคุณกรณ์ทั้งหมดเลยค่ะ เลี้ยงไว้เองทั้งหมด French Bulldog นะคะ ซึ่งภาพทั้งหมดถูกนำขายไปยังแพลตฟอร์มซื้อขาย NFT ชื่อดัง OpenSea ดอท ไอ โอ แล้วด้วย อ๋อ นี่ไง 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 French Bulldog โอ้โห เลี้ยง French Bulldog ตั้ง สามสิบ ตัวเลยเหรอ รายได้ทั้งหมดจากโครงการนี้นะคะ บอกว่าจะนำไปบริจาคให้แก่มูลนิธิ Dog Trust ในประเทศอังกฤษ และอีก สอง มูลนิธิในประเทศไทย อย่างมูลนิธิ The Voice เสียงของเราและเกาะสุนัขที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ตอนนี้เนี่ยมีคนบริจาคช่วยเหลือสัตว์น่ะน้อยมากค่ะ เพราะว่ามนุษย์ก็ได้รับผลกระทบใช่ไหม คุณกรณ์ก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาค่ะ ทำเป็น NFT นั่นเองค่ะ คุณอาร์ต
ครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับพี่ตา เพราะว่าอย่างที่พี่ตาเล่าเลยครับ ผมเห็นทางเรียกว่ามูลมูลนิธินะครับ ที่รับเลี้ยงสุนัขเนี่ยก็ขาดรายได้ที่จะมาแค่ซื้ออาหารนะครับ ดีว่าคนเนี่ยอาจจะไปบริจาคกันไม่ได้ใช่ไหมครับ เขาก็ขาดขาดเงินที่จะไปซื้ออาหารมาเลี้ยงสุนัขเนี่ย เพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงกันแค่ หลักสิบนะครับบางที่เป็นหลักร้อยใช่ไหมครับเราก็เปิดรับบริจาคกันผมว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีนะครับคุณกรณ์ถือเป็นคนแรกในวงการฟินเทคนะครับที่จะทำโครงการระดมทุนช่วยเหลือสุนัขจรจัดในประเทศไทยนะครับผ่านการขายผลงานดิจิทัลในรูปแบบ
อืม
NFT นะครับซึ่งคาดว่าในอนาคตจะมีอีกหลายเจ้านะครับที่จะจัดตั้งโครงการแบบนี้นะครับถือว่าเป็นต้นแบบนะครับให้ให้มูลนิธิหลายๆที่เห็นนะครับเพื่อที่จะบริจาคนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะบริจาคให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับคุณกรณ์บอกว่างานศิลปะเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์หรือว่า soft power นะครับในการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคนไทยอีกทั้งความสามารถของคนไทยในอุตสาหกรรมบล็อกเชนมีความเก่งกาจไม่แพ้ประเทศอื่นๆนะครับและเชื่อว่าถ้ามีรัฐบาลที่เห็นถึงความสำคัญจนมีนโยบายที่สนับสนุนและผลักดันอุตสาหกรรมนี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับประเทศของเราจะสามารถผงาดขึ้นเป็นผู้นำของภูมิภาคได้นะครับแต่จะน่าเสียดายมากๆนะครับถ้าเราต้องตกเป็นผู้ตามทางด้านเทคโนโลยีนี้หากเราไม่ส่งเสริมการต่อยอดอุตสาหกรรมใหม่ๆตั้งแต่วันนี้นะครับคุณกรณ์กล่าวนะครับมีผลงานรูปภาพ NFT ของสุนัขพันธุ์ French Bulldogs นะครับยี่สิบตัวนะครับอันนี้เป็นของคุณกรณ์เองนะครับเปิดให้ขายแล้วนะครับในแพลตฟอร์ม OpenSea นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นวันสุนัขโลกครับพี่ตาครับหรือว่า World Dog Day นะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ครับเป็นวันสุดท้ายนะครับเขาเป็นการประมูลกันนะครับพี่ตาในแพลตฟอร์มนะครับ
อืม อ๋อ เขา เขาได้เงินเยอะไหม คุณ คุณอาร์ตได้ข่าวเปล่าที่เขา
ครับก็ ก็ตอนนี้จริงๆผมเข้าไปดูเมื่อกี้นี่เองครับก็มันเริ่มต้น bid นะครับที่
เออ ๆ ๆ ๆ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Ethereum นะครับเหรียญที่ใช้ bid เนี่ยก็คือเป็นเหรียญ Ethereum นะครับ
เป็นการกี่บาทอะเป็นกี่บาท?
ซึ่งวันนี้ก็มี ก็ตอนนี้ Ethereum หนึ่งเหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ สามพัน ยู เอส ครับ สามพัน สามพันหนึ่งร้อย
อ๋อ
ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐณเวลานี้นะครับโดยประมาณซึ่ง
เออ ๆ ๆ
Ethereum หนึ่งเอาง่ายๆว่าเคยขึ้นไปถึง หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่ง Ethereum นะครับแต่การ bid เนี่ยมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Ethereum เท่านั้นเองครับพี่ตา
อื
ซึ่ง
ม
มันขึ้นอยู่กับคนว่าจะให้เท่าไหร่สมมุติว่าเขาบอกว่าอ่ะให้หนึ่ง Ethereum เลยนะครับก็แสดงว่ามูลค่านั้นก็คือ หนึ่งแสน บาทณเวลานู้นนะครับที่เคยขึ้นไปสูงสุดนะครับแต่ถ้าเกิดเวลาวันที่ปิดก็คือ
อืม
ยี่สิบหก สิงหาคมมูลค่าของ Ethereum มันไปอยู่ที่สมมติสมมติว่า แปดหมื่น นะครับก็คือ แปดหมื่นบาทครับพี่ตาแต่ว่าวันนี้นะครับเพิ่งเริ่มก็มีคนเข้าไปเริ่มบิดแล้วนะครับอยู่ที่สูงสุดในนี้ก็คือ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ Ethereum นะครับที่เป็นรูปของสุนัขตัวหนึ่งในนี้นะครับผมที่ผมเห็นเห็น
อืม
อยู่ในแพลตฟอร์ม
นี่ดิที่ ที่ดิฉันถามคุณอาร์ตเนี่ย เพราะดิฉันสนใจนะ ดิฉันของ
ครับ
ของ ของคุณกรณ์ทำเนี่ย มันก็อาจจะ เอ่อ คนที่สนใจก็อาจจะเป็นคนที่ชอบหมาพันธุ์ French Bulldog ไง
ครับ
แต่ว่าดิฉันมีหมา เจ็ดพัน เพราะดิฉันเลี้ยงหมา เจ็ด ตัว เออ เราทำแบบนี้บ้างได้ไหม ต้นทุนแพงไหมคุณอาร์ตจะทำ NFT อย่างเงี้ย ขายทั่วโลกอะ
ไม่แพงครับพี่ตาก็ผมว่า
จริงเหรอดิฉันให้การบ้านไปถามมา
มันจะมีค่า gas fee อยู่ใช่ไหมครับ
มีค่าอะไรนะ?
ก็ทำได้ครับพี่ตามันจะมี gas fee ที่เวลาขายก็จะเป็นการมันเหมือนกับค่าเขาเรียกว่า gas fee มันคือค่าน้ำมันนะครับใน NFT อ่ะนะครับมันเหมือนกับเขา
ไม่แพงใช่ไหม?
ก็มันเป็นค่าบริการในการส่งส่งไอตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยไปให้กับผู้ซื้อครับก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมครับที่ผ่านแพลตฟอร์มก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับมูลค่าณเวลานั้นของเหรียญนั้นๆนะครับอย่างเนี้ยมันแพลตฟอร์มเนี้ยอ้างอิงกับ
อ๋อ
Ethereum นะครับก็ต้องไปคำนวณกับแพลตฟอร์ม Ethereum ด้วยเหรียญ Ethereum ด้วยว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ครับพี่ตาแต่ว่าก็ถ้าเราประมูลได้เงินเยอะเนี่ยก็คุ้มครับแต่ว่าต้องบอกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดประมูลได้น้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คุ้มมากนะครับสำหรับคนที่
อืม ๆ
เอ่อให้ให้ของไปเยอะๆครับอย่างเช่นสมมติมูลค่าในการเอ่อเปิดประมูล NFT เนี่ยเขาบอกว่าเราเคยอ่านผมเคยเล่าข่าวกับพี่ตาใช่ไหมครับว่าอย่างตอนนั้นเนี่ยเป็นแอนดี้เมเร่มีการประมูลเอ่อคลิปวิดีโอของแอนดี้เมเร่แล้วก็ตั๋วไปดูนัดชิงหรือว่านัดแข่งขันด้วยนะครับอย่างเงี้ยคือมูลค่าตั๋วเนี่ยอาจจะมีมูลค่าราคาประมาณหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเกิดประมูลได้ไม่ถึงอะไรเงี้ยต้นทุนมันก็อาจจะแพงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีเนี้ยของคุณกรณ์เนี่ยเป็นรูปภาพนะครับซึ่งซึ่งก็อาจจะต้นทุนก็อาจจะมีคุณค่าทางใจมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าที่ที่ประมูลไปได้เนี่ยผมว่าก็น่าจะคุ้มค่าอยู่แล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็เอาไปบริจาคด้วยครับนะครับ
ค่ะ อืม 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 เอ่อ คุณอ้อเบนบอกว่าไม่แพง คุณธนิมาบอกว่าตอนนี้ลงทุนประมาณ สองสามพัน บาท คือดิฉันสนใจเพราะทุกวันนี้ดิฉันก็บริจาคช่วยมูลนิธิที่ช่วยสัตว์อยู่แล้วไง แต่เราก็เอาเงินเราบริจาค เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะ แต่ถ้าเราขายเนี่ย นี่ๆคุณผู้ชมเห็น เห็น เห็น เห็นรูปดีไหม ก็มีคนวาด วาดให้ค่ะ เนี่ยดิฉันจะวาดการ์ตูนแบบนี้ได้ เห็นข้างหลังปะ นี่ไง เฮ้ย ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย เดี๋ยว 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 ดิฉันจะขายรูปหมา แล้วก็เอาเงินมาช่วยมูลนิธิบ้าง จะแข่งกับคุณกรณ์เลย
ครับ
โอเค NFT นะ
คุณ
เดี๋ยวรอซื้อกันนะคะ ดีไหม
ครับคุณอ้อเบนให้ข้อมูลครับบอกว่า Ethereum ตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสนสองพัน บาทครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็ลงทุนก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทในการทำนะครับก็เป็นข้อมูลจากคุณธนิมานะครับที่ให้ข้อมูลมาด้วยขอบคุณมากครับ
เออ เราก็ขายเป็นเหรียญคริปโตอื่นก็ได้ถูกปะ ไม่ใช่ Ethereum ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มว่าเราจะเอา ถูกครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับเขาก็จะจะจะทำเหรียญขึ้นมาบนแพลตฟอร์ม
อ่า ใช้ Ethereum
Ethereum อะครับเพราะมันเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่ามี
อ๋อ
Smart Contract อะครับแล้วก็ทำได้
อืม
ง่ายกว่าแล้วก็เป็นสากลมากกว่าคนใช้เหรียญ Ethereum เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตาครับ
อืม โอเค เดี๋ยวต้องทำละ ดิฉันมีหมาเจ็ด เจ็ดพัน เจ็ดตัวอยู่ในบ้านนะคะ